สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเอ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเอเวอร์ตันจะพบกับฟูแล่ม เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบกับเบอร์ลี่ เวลาเที่ยงคืนครึ่งซันเดอร์แลนด์จะพบกับอาร์เซนอล และเวลาตีสามเชลซีจะพบกับวูลแฮมตัน ทั้ง ห้า คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาคิโลนาจะพบกับอาราเบส เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเซบียาจะพบกับโอซาซูนาเวลาเที่ยงคืนครึ่งแอตเลติโกมาดริดจะพบกับเลบันเต้ และเวลาตีสามเอสปันยอนจะพบกับบีเยริว ทั้ง สี่ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเอ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโคโมจะพบกับกายาลี เลเช่จะพบกับเวโรนาเวลาเที่ยงคืนยูเวนตุสจะพบกับโตริโน และเวลาตีสองสี่สิบห้าปาม่าจะพบกับเอซีมิลาน ทั้ง สี่ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีฮอฟเฟนไฮม์จะพบกับอาร์บีไลป์ซิก ไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะพบกับไฮเดนไฮม์ ฮัมบูร์กจะพบกับบอรุสเซียดอร์ทมุนด์ ยูนิโอนเบอร์ลินจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกและเวลาเที่ยงคืนครึ่งโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจะพบกับ เอฟซีโคโลน ทั้ง ห้า คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสอง เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาโอลิมปิกมาร์เซยจะพบกับแบรสต์ เวลาตีหนึ่งเลออาฟจะพบกับนอง และเวลาตีสามห้านาทีโมนาโกจะพบกับลอง ทั้ง สาม คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสอง เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเอ็กซ์ซิเออร์จะพบกับเฮลาขึ้น เวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าโวเลนดัมจะพบกับเบรดา เวลาตีสองฟอร์ทูน่าซิทัสจะพบกับฮีลาวิน และเวลาตีสามสโวจะพบสปาร์ตักเลตเตอร์ดัม โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเอ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีอัลเวกาจะพบรีโออาฟ เวลาตีหนึ่งทอนเดล่าจะพบวิตเตเลกิมาไลและเวลาตีสามครึ่งซันตาคันลาจะพบสปอร์ติ้งลิสบอน โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสอง เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาฟอลเคิร์กจะพบลิวิสตัน และเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าเซนเมเลนจะพบกับฮิเบอร์เนียน โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกาเซอัมเตสจะพบริเซสปอร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแทบซันสปอร์จะพบอารันยสปอร์ เวลาเที่ยงคืนคาซิมปาซาจะพบเกสเทเป้ และอันตันยาสปอร์จะพบกับเบซิกตัก โปรแกรมฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสี่ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเซอร์เคิลบลุกจะพบ โอ เอช ลูเวน เวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีชาเลลัวจะพบเวสเตโล และเวลาตีสองสี่สิบห้ารอยัลอันเวิร์ดจะพบกับลาอัลลาลูเวีย โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ แปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนีออม เอสซีจะพบอัลนาเซอร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้าอัลชาบับจะพบกับอัลอิติฟัก และเวลาเที่ยงคืนครึ่งอัลอิติฮัดจะพบกับอัลอาลี โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเอ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสุโขทัย เอฟ ซี จะพบกันจันทบุรี เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเชียงรายยูไนเต็ดจะพบนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี และเวลา สิบเก้านาฬิกาอุทัยธานี เอฟ ซี จะพบกับเมืองทองยูไนเต็ด ทั้ง สาม คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสองในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาศรีสะเกษยูไนเต็ดจะพบบางกอก เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสงขลา เอฟ ซี จะพบเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เวลา สิบเก้านาฬิกาตราด เอฟ ซี จะพบขอนแก่นยูไนเต็ด และเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพัทยายูไนเต็ดจะพบมหาสารคาม เอฟ ซี ทั้ง สี่ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สามสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาโตเกียวเวอร์ดี้จะพบอวิสปาฟุกุโอกะ คาชิมะแอนเลอร์จะพบโยโกฮาม่า เอฟ ซี เวลา สิบสามนาฬิกาคาวาซากิฟรอนตาเล่จะพบฟาชิโนคายาม่า โชนันเบมาเล่จะพบอัมเลเนียตะ และเวลา สิบสี่นาฬิกาคาชิวะเรโซจะพบกับนาโกย่าแกรมปัส โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเฮาซิตี้จะพบพอร์ตสมัธ แบล็กเบิร์นโรเวอร์จะพบดาร์บี้เคาน์ตี้ มิลวอลจะพบเพรสตัน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสวอนซีจะพบอิปสวิชทาวน์ สโต๊กซิตี้จะพบโคเวนทรี เวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะพบออกฟอร์ดยูไนเต็ด เซาท์แฮมป์ตันจะพบเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะพบควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ มิดเดิลสโบรจะพบกับเบอร์มิงแฮม นอริชจะพบเลสเตอร์ซิตี้ และเล็กแฮมจะพบกับชาร์ตัน โปรแกรมฟุตบอลลีกาสองของสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาเรอัลโซเซดาดบีจะพบเรกาเนส เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเออีบาจะพบอันบาเซเต้ เวลาเที่ยงคืนครึ่งอูเอสกาจะพบอันดอร่า ลาคอลุญญาจะพบเลโอเนซ่า และเวลาตีสามมาลากาจะพบคอร์โดบา โปรแกรมฟุตบอลเซเรบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสอง เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเอมโปลีจะพบคันตันซาโล โฟซิโนเน่จะพบกับโมเดนา เรจิน่าจะพบเอนเตรา มันตัวจะพบปาโดวา สุตโลอันโตจะพบคาลาเลเซ่ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทียูเวสตาเบียจะพบกับปาเลโม และเวลาตีหนึ่งครึ่งเวเนเซียจะพบกับซัมโดเรีย และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสอง เวลา สิบเก้านาฬิกาชาเก้ศูนย์สี่จะพบเอเวอร์สแปก บีเลเฟลจะพบคันเซลู ฮันโนเวอร์จะพบดัมสตัด และเวลาตีสองครึ่งไกเซอร์สลอเทนจะพบแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ